ท่านล่านี่ก็อัฐิกลายเป็นพระธาตุนี่ก็ มีเจดีย์ บรรจุไว้เหมือนกันนะ ภูเจ้าก็ ท่านล่าก็อัฐิกลายเป็นพระธาตุถ้ากลายเป็นพระธาตุแล้วก็ตีกาเลยว่านี่คือพระอรหันต์สิ้นกิเลสโดยแท้ ในตำราบอกไว้ชัดเจนมาก อัฐิ ที่จะกลายเป็นพระธาตุได้นี้มีอัฐิของพระอรหันต์เท่านั้นนะจะบอกว่าเท่านั้น คนอื่นไม่เป็น เป็นพระอรหันต์เท่านั้น อัฐิกลายเป็นพระธาตุ ทำไมมันเป็นอย่างได้อย่างนั้นล่ะ คนธรรมดานี่ตายสักเท่าไหร่แล้วก็อัฐิมันก็เป็นกระดูกไปเลยจากนั้นก็เป็นผุยเป็นผงไปเลย แต่ของพระอรหันต์ พอตายลงไปแล้วก็อัฐิ กลายเป็น พระธาตุขึ้นมา มันต่างกัน คือจิตของท่านบริสุทธิ์ จิตที่บริสุทธิ์นี้สามารถที่จะฟอกธาตุฟอกขันธ์ ซึ่งเป็นส่วนหยาบให้เป็นส่วนละเอียดตาม ฐานะของตน เช่น ร่างกายของเราเป็นส่วนหยาบ แต่ซักฟอกให้เป็น กลายเป็นพระธาตุได้ คือ ขึ้นอยู่กับจิต <coughs> จิตที่บริสุทธิ์แล้ว เป็น มันฟอกโดยหลักธรรมชาตินะ คือไม่ใช่ตั้งใจฟอกนะ พอจิตบริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์เต็มที่แล้วนี่ความบริสุทธิ์นี่กระจายออกไปเป็นเหมือนกับว่าน้ำชะล้างของสกปรก ส่วนหยาบที่อยู่ในธาตุในขันธ์ จิตใจที่บริสุทธิ์นี้ซักฟอกอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนซักฟอกตลอดเวลา ตามหลักธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์แล้ว ยิ่งเวลาท่าน เข้า สมาธิสมาบัตินี้อันนี้ เข้าซักฟอก 100% เลย พอ ท่านพักขันธ์รวมขันจิตเข้ามา รวมจิตเข้ามาอยู่ภายใน อยู่นี่แล้วที่นี่ซักฟอก ธาตุขันธ์ อย่างชัดเจนเลยอันนี้ ถ้าอยู่ธรรมดานี่ ก็ซักฟอกไปตามธรรมดาธรรมดาธรรมดายืนเดินนั่งนอนแม้แต่หลับ ก็ มันฟอกโดยหลักธรรมชาติ อยู่อย่างนั้น ถ้าเข้าสมาธิสมาบัติ นี่จิตเข้านี่แล้วที่นี่มันฟอกเองละฟอก เพราะงั้นเวลาท่านมรณภาพลงไปแล้วจึง จิตจึงกลายเป็นพระธาตุได้ นั่นแหละที่ว่า อัฐิกลายพระธาตุคืออัฐิที่เป็นส่วนหยาบ มันกลายเป็นส่วนละเอียดคือได้แก่กลายเป็นพระธาตุได้นั่นแหละ ธาตุของธรรมดา กับ ธาตุของพระอรหันต์พระอรหันต์ จิตของท่านบริสุทธิ์แล้วซักฟอกซักฟอก ทีนี้เวลา ท่านตายแล้ว อัฐิก็กลายเป็นพระธาตุแต่การเป็นพระธาตุนี้มีแปลกๆต่างๆกันนะ ไม่ได้เหมือนกันหมดนะ เป็นคนละรูปและลักษณะ บางทีก็ ขึ้นอยู่กับคำอธิษฐานของท่านก็มี ท่านจะอธิษฐานให้อัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุแบบไหนเป็นแบบอะไรเป็นไปได้ตาม คำอธิษฐาน ซึ่งออกมาจากจิตอันเป็นองค์ใหญ่องค์ประธาน เป็นได้